พี่น้องเกษตรกรครับ ก่อนจะเข้าสู่ขั้นตอนการเตรียมแปลงและขั้นตอนการปลูก สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือ การคัดเลือกพันธุ์ถั่วเหลืองที่เหมาะสมกับพื้นที่เพาะปลูกของเรานั่นเองครับ ปัจจุบันนี้มีถั่วเหลืองพันธุ์รับรอง หรือพันธุ์ที่มีการแนะนำจากกรมวิชาการเกษตร ให้เกษตรกรสามารถเลือกปลูกได้เหมาะสมกับพื้นที่และความต้องการของตลาดครับ หันมาทางนี้และตั้งใจฟังดีๆนะครับ ถั่วเหลืองแต่ละพันธุ์มีลักษณะที่แตกต่างกัน หากเลือกสุ่มสี่สุ่มห้าอาจจะส่งผลระยะยาวให้กับแปลงเพาะปลูกของพี่น้องได้ ไม่ว่าจะเป็นโรคที่มากับถั่วเหลือง หรือแม้แต่ปริมาณผลผลิตที่ตกต่ำไม่เป็นอย่างที่หวังไว้นะครับ เพราะถั่วเหลืองบางพันธุ์สามารถปรับตัวตอบสนองต่อการปลูกได้ในพื้นที่กว้าง ปลูกได้ทั้งภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอื่นๆที่เป็นแหล่งปลูกถั่วเหลือง บางพันธุ์ก็ปลูกได้เฉพาะเจาะจงกับบางพื้นที่เท่านั้น ที่สำคัญพันธุ์ถั่วเหลืองในประเทศไทยก็มีมากมายหลากหลายพันธุ์ สาธยายวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้บ่ายก็ไม่หมดนะครับ วันนี้เลยอยากจะแนะนำพี่น้องเกษตรกร เฉพาะพันธุ์ถั่วเหลืองที่กรมวิชาการเกษตรแนะนำนะครับ พันธุ์ถั่วเหลืองที่เราจะแนะนำจะแบ่งตามอายุการเก็บเกี่ยวออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้สองประเภทได้แก่กลุ่มถั่วเหลืองพันธุ์อายุสั้นและกลุ่มถั่วเหลืองพันธุ์อายุปานกลาง กลุ่มถั่วเหลืองพันธุ์อายุสั้นมีอายุเก็บเกี่ยว เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า วัน เหมาะสำหรับใช้ปลูกในระบบปลูกพืช ก่อนหรือหลังปลูกข้าวหรือปลายฤดูฝน ลำต้นไม่ทอดยอด ความสูง สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร ได้แก่ เชียงใหม่สอง ผลผลิต สองร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบห้าถึงสิบหก กรัม มีน้ำมัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานปานกลางต่อโรคราน้ำค้าง และใบจุดนูน เหมาะสำหรับปลูกทุกภาคของประเทศ นครสวรรค์หนึ่ง ผลผลิต สองร้อยสี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบแปดถึงสิบเก้า กรัม มีน้ำมัน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้านทานปานกลางต่อโรคใบจุดนูน อ่อนแอต่อโรคราน้ำค้าง เหมาะสำหรับปลูกภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางตอนบน ประเภทต่อมาคือ กลุ่มถั่วเหลืองพันธุ์อายุปานกลาง อายุเก็บเกี่ยวประมาณ แปดสิบหกถึงหนึ่งร้อยสิบสอง วัน ส่วนใหญ่ลำต้นไม่ทอดยอด ความสูง หกสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ได้แก่ เชียงใหม่ หกสิบ ดอกสีขาว ผลผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบห้าถึงสิบเจ็ด กรัม มีน้ำมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สี่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต้านทานต่อโรคใบจุดนูนและไวรัสใบด่าง และทนทานต่อโรคราสนิม เหมาะสำหรับปลูกทุกภาคของประเทศ เป็นพันธุ์ยอดนิยมในขณะนี้ สจห้า ดอกสีม่วง ผลผลิต สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบสามถึงสิบห้า กรัม มีน้ำมัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทนทานต่อโรคราสนิม เหมาะสำหรับปลูกในภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สุโขทัยสอง ลำต้นกึ่งทอดยอด ใบแคบ ขั้วเมล็ดสีดำ ผลผลิต สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบสี่ถึงสิบหก กรัม มีน้ำมัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต้านทานต่อโรคใบจุดนูน ไวรัสใบด่าง และราน้ำค้าง เหมาะสำหรับปลูกในภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางครับ สุโขทัยสาม ดอกสีขาว เปลือกหุ้มเมล็ดและขั้วเมล็ดสีดำ ผลผลิต สามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบสองถึงสิบสี่ กรัม มีน้ำมัน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โปรตีน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต้านทานปานกลางต่อโรคใบจุดนูน เหมาะสำหรับปลูกทุกภาคของประเทศ ขอนแก่น โคนต้นอ่อนสีม่วง ทรงต้นกึ่งทอดยอด ใบมีสีเขียว กลีบดอกสีม่วง ฝักแก่สีน้ำตาลดำ เปลือกเมล็ดสีเหลือง ขั้วเมล็ดน้ำตาลแดงเข้ม ขนสีน้ำตาล เมล็ดรูปร่างค่อนข้างรี ให้ผลผลิตเฉลี่ย สามร้อยสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบห้า กรัม เหมาะสมกับสภาพการปลูกในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เชียงใหม่หก โคนต้นอ่อนสีม่วง ทรงต้นกึ่งทอดยอด มีใบสีเขียว รูปร่างใบกว้าง กลีบดอกสีม่วง ฝักแก่สีน้ำตาลเข้ม เปลือกเมล็ดสีเหลือง ตาสีน้ำตาล น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ด สิบสามถึงสิบห้า กรัม ให้ผลผลิตเฉลี่ยสูงกว่าพันธุ์สจห้าและเชียงใหม่หกสิบ ต้านทานต่อโรคราสนิมสูงกว่าพันธุ์สจห้าและเชียงใหม่หกสิบ ในสภาพธรรมชาติ ขณะเดียวกันต้านทานต่อโรคราน้ำค้าง ปรับตัวได้ดีกับหลายสภาพแวดล้อม สามารถปลูกและให้ผลผลิตสูงในท้องที่ต่างๆ เชียงใหม่ แปดสิบสี่ขีดสอง เป็นพันธุ์ถั่วเหลืองฝักสดที่มีกลิ่นหอมใบเตย เป็นพันธุ์ส่งออกพันธุ์แรกในรูปถั่วแระญี่ปุ่นของกรมวิชาการเกษตร โคนต้นอ่อนสีม่วง ใบมีสีเขียว มีการเจริญเติบโตแบบไม่ทอดยอด กลีบดอกสีม่วง ฝักสดจะเก็บเกี่ยวเมื่ออายุ หกสิบสาม วันในฤดูฝน และ หกสิบเก้า วันในฤดูแล้ง น้ำหนัก หนึ่งร้อย เมล็ดสด ประมาณ เจ็ดสิบ กรัม ให้ผลผลิตฝักสดขนาดมาตรฐานเฉลี่ย แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่ สามารถปลูกให้ผลผลิตฝักสดมาตรฐานสูงในเขตภาคเหนือและภาคกลาง
เมื่อก่อน ปลูกถั่วเหลืองพันธุ์พื้นเมืองนะครับ พันธุ์มันต้านทานโรคบ่ค่อยได้เป็นโรคแมลงรบกวนมากปลูกบ่ค่อยได้ผลผลิต หลังจากกรมวิชาการทางการเกษตรเปิดมาส่งเสริมเอาพันธุ์เชียงใหม่หกศูนย์เข้ามาปลูกพันธุ์นี้ต้านทานโรคได้ต้านทานแมลงได้ ทนทนทานต่อโรค ผลผลิตก็เพิ่มขึ้น
ถึงแม้ว่ากรมวิชาการเกษตรจะคัดเลือกและแนะนำพันธุ์ถั่วเหลืองเอาไว้ให้พี่น้องเกษตรกรได้เลือกปลูกลงในพื้นที่ของตนเองแล้ว แต่ก็ยังเกิดความสับสนและขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าพันธุ์ไหนกันแน่ที่เหมาะกับพื้นที่ของเรา จึงเป็นหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ ศูนย์วิจัยพืชไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอใกล้บ้านท่าน ในการสนับสนุนและให้ความรู้แก่พี่น้องเกษตรกรนั่นเองครับ
พันธุ์ถั่วเหลืองที่เกษตรกรนิยมมากที่สุดตอนนี้ก็คือพันธุ์เชียงใหม่หกสิบนะคะ เพราะว่าเชียงใหม่หกสิบเนี่ยเขาจะมีเมล็ดกลมและให้ผลผลิตค่อนข้างสูงกว่าพันธุ์อื่นๆ มีลักษณะเมล็ดมันเกษตรกรชอบชอบพันธุ์นี้มาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ของ ประเทศไทยเราเป็นพันธุ์ถั่วเหลืองเชียงใหม่หกสิบเกือบทั้งหมด พันธุ์ที่นิยมรองลงมาก็คือพันธุ์เชียงใหม่หกแล้วก็สจห้านะคะ สองพันธุ์นี้จะค่อนข้างให้ผลผลิตดีในพื้นที่ปลูกในเขตภาคอีสาน แต่ว่าเชียงใหม่หกสิบเนี่ยก็จะดีในพื้นที่ปลูกแถวภาคเหนือ ซึ่งเป็นพื้นที่ปลูกส่วนใหญ่ของประเทศไทยค่ะ หลักการในการเลือกพันธุ์ถั่วเหลืองที่ถูกต้องนะคะ ก็คือหนึ่งเราก็ต้องดูว่ามันตรงตามพันธุ์ไหม เพราะว่าพันธุ์ถั่วเหลืองแต่ละพันธุ์น่ะลักษณะเมล็ดเขาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ถ้ามีพันธุ์ปนอะไรมา เราก็ต้องเช็คดู อย่างเชียงใหม่หกสิบเนี่ยเขาจะมีเมล็ดกลมตาค่อนข้างสีน้ำตาล การที่มีพันธุ์ถั่วเหลืองปนเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิต ได้น้อยลง แล้วก็มี การดูแลรักษาที่ยากขึ้น การเก็บเกี่ยวที่ไม่ไม่ใช่ในช่วงเวลาเดียวกัน ก็จะทำให้เกษตรกรมีความยุ่งยากในการเก็บเกี่ยว รวมทั้งปฏิบัติดูแลรักษาด้วย อันดับที่สองก็คือถ้าเกษตรกรน่ะจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ต้องมีความงอกดี อย่างน้อยเนี่ยก็ต้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เพื่อที่ว่าเวลาเอาลงแปลงปลูกเนี่ยความงอกมัน ก็จะขึ้นอยู่กับการเตรียมเตรียมดินอีกครั้งหนึ่ง หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีส่วนส่งเสริมในการช่วยในการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ ก็คือในทุกปีเราจะทำเมล็ดพันธุ์หลัก แล้วก็เมล็ดพันธุ์ขยายให้กับเกษตรกรอยู่แล้ว ในการที่จะมาซื้อจากเราสำหรับที่จะเอาไปขยายทำพันธุ์เอง ในการสังเกตเมล็ดพันธุ์ดีนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร เราต้องดูว่าพันธุ์นั้นเป็นพันธุ์ไหน อย่างเช่นเราใช้พันธุ์เชียงใหม่หกสิบ เราก็ต้องรู้ว่าเชียงใหม่หกสิบมีเมล็ดกลม มีสีตาเป็นอย่างไร แล้วก็เราก็จะเช็คดูว่ามีพันธุ์ปนอื่นๆไหม และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือโรคที่ติดมากับเมล็ดค่ะ เช่นโรคสีม่วง เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ที่ดีต้องไม่มีเมล็ดที่มีโรคติดมา แล้วก็ไม่มีเม็ดลีบ ไม่มีเม็ดแบนนะคะ เพราะว่ามันจะไม่งอก ถ้าจะให้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้เมล็ดพันธุ์ดีปลูกในทุกๆฤดูเนี่ย เราก็ต้อง คัดเลือกต้นด้วย ใกล้เก็บเกี่ยวเราก็ไปคัดเลือกต้นที่มีลักษณะสวย ฝักสวยไว้ แล้วก็อาจจะเอามาตากมาผึ่งไว้ แล้วก็กระเทาะไว้ใช้ของเราเอง ในกรณีที่ว่าเราจะเก็บไว้ในฤดูกาลต่อไป แต่ว่าถั่วเหลืองเนี่ยก็จะยากหน่อยถ้าเราจะเก็บข้ามฤดู เพราะว่าเป็นพืชที่มีน้ำมันเปอร์เซ็นต์น้ำมันในเมล็ดค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเขาจะเก็บในอุณหภูมิปกติเนี่ยได้ประมาณไม่เกิน สองถึงสาม เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากได้เมล็ดดีจริงๆ แล้วก็เก็บไว้เองก็คือเราอาจจะไปฝากไว้ในห้องเย็นของ บริษัทหรือว่าอะไรที่เขารับฝากได้
เป็นอันเข้าใจตรงกันแล้วนะครับพี่น้อง หลักการง่ายๆในการเลือกพันธุ์ถั่วเหลืองคือ เลือกพันธุ์ที่ตลาดต้องการ เจริญเติบโตได้ดีในสภาพภูมิประเทศของพื้นที่ที่ปลูก เลือกพันธุ์ทนต่อโรคและแมลง สำคัญด้วยการใช้เมล็ดพันธุ์ที่ดี ตรงตามพันธุ์จะทำให้ได้ผลผลิตที่ดีนั่นเองครับ